ก็แสดงความอ่อนแอ
สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งนะครับกับครูเอ็ม Teach Fisherman ครับทริปนี้ พาจูวงมาด้วยอีกครั้งนะครับ คราวนี้จะเป็นหมายน้ำไหลเลยครับซึ่งห่างจาก โรงเรียนที่เราอยู่ประมาณ 50 กิโลเมตรนะครับก็ จะลองมาตามหาปลาซาน่ากับกระสูบดูครับไม่รู้ว่าจะเจอตัวหรือเปล่าถือว่า เป็นประสบการณ์ให้กับนักเรียนครับถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรครับถือว่า เรามาหาประสบการณ์แล้วก็ถ้ามีโอกาส จะรอดจะแห้วยังไงเดี๋ยวก็จะลองหาหมายต่อไปในโอกาสหน้าๆดูนะครับก็วันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาติดตามดูกันครับผม นี่ครับสภาพใหม่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะเดินลุยตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปเลยครับแล้วก็ยาวไปถึงตรงนู้นเลยครับมาดูกันครับว่าผลงานจะมีหรือไม่มีนะครับถ้าแห้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับไปเดี๋ยวลองมาดูกันเลยครับ เริ่ม <coughs> จากอยู่บนฝั่งกันเลย ยังไม่ต้องลง ใจเย็น <coughs> มาลุย เฮ้ยมง แล้วมง โดนแล้วมงโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว อุ้ยเป็นฝูงเลยมง อะไรวะน่ะ ปลาซิว โอ้ได้ปลาซิวครับ <laughs> โอ้โหเวรกรรมไอ้เราก็นึกว่าปลากระสูบครับ โอเคครับไม่เป็นไร นี่ครับ <laughs> ผลงานของคันไฮโดรไลคัสนะครับแล้วก็ลอกชิมาโน่ อเดบารัน BFS นะครับแล้วก็สาย P02 Preylab ครับเดี๋ยว โหเดี๋ยวดินโอเคครับเดี๋ยวจะปลดแล้วปล่อยเลยครับ <laughs> โอเคครับ ไป <laughs> นึกว่ากระสูบครับเวรกรรมแต่ก็รอดครับโอเค ยังไม่ไปเขายังไม่ไป โอเคไปแล้วครับ <laughs> ก็ไม่รู้ครับว่ามันมีอีกฝูงไหมมีครับมี แม่นจริงฮะโดนแล้วเฮ้ยมองกระสูบจริงดิ ไอ้มองเชือดกูแล้ว ไอ้มองเชือดกูแล้ว
โหยหา ความรักความเมตตา
โอ้ ไอ้มอง วางโอ้โห ดูครับดูมันนี่ดู บาปกรรมครับ ไปล้อมันมากครับโอ้โหกระสูบ ผมยังไม่เคยโดนเลย นี่มันโดนแล้วครับ กระสูบจุดโอ้โห โอเคครับโอเคปะเอามกมาถ่ายรูป เอาถือ เดี๋ยวครูถ่ายให้ ดูมันครับ โคตรทำร้ายจิตใจผมเลย ครับมันเชื่อผมแล้วเอาโชว์ปลาโชว์ปลางอคันยืม <laughs> เหยื่อก็ยืมเสือกรอดโอเคเฮ้ยแต่ผมโอเครู้แล้วว่าที่นี่มีตัวโอเคครับมาเดี๋ยวปล่อยกันครับ เดี๋ยวผมจะปลดให้จูมงนะครับ ไอ้โมงเป็นคนปล่อย นี่โมง เล่นกูแล้ว มันกัดตรงไหนอะ รอเห็นตัวเลยเหรอตอนวิ่งมากัดอ่ะ อ๋อแต่รู้ว่ากระสูบมาเอาโมปล่อยใส่กระชังไว้ เนี่ยใส่สวิงกูไว้เดี๋ยวจะกูไปแก้นี่ให้แป๊บนึง ไอ้โมง คันยืมเหยื่อยืม เจ้าของไม่ได้ครับ ผมมีลางสังหรณ์แล้วว่าวันนี้มันต้องเชือดผมเนี่ยจนได้เนี่ยอ่ะ ให้มันพักก่อน ให้มันพักก่อนให้มันพักก่อน อันนี้ให้มันพักน้ำ พักน้ำพักน้ำ โอ้โหแต่เช้าเลยครับยังไม่ทันจะถึงชั่วโมงเลยมาแป๊บเดียวเอง โอเค ไปแล้ว โอ้โหโมง ดูหน้าผู้ชนะครับโอ้โห
Here comes the money. Money, money,
โอ้โหโคตรหล่อเลยแม่งเชือดครูไปแล้ว อ่ะโอเคครับไปหาต่อครับ ฮะ นู่นกูเห็นนู้น ตรงใต้ผักตบตรงนั้น ครับ ได้ไง ได้ไงโดนแล้วมงโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วครับโดนแล้ว ปลาเลยวะ กระสูบปลาใหญ่ สักที โอ้ยบอง โอ้โห เรียบร้อยกำลังถอดใจเลยครับ กระสูบแล้วปิงตัวแรก เห็นไหมมง แต่ของแกตัวใหญ่กว่าครูเฮ้ยของครูไม่มีจุดว่ะเฮ้ย ใช่ปะ นี่ครับปลากระสูบโอ้มีกระสูบขีดต้องอยู่ในน้ำถึงจะเห็น อันนี้กระสูบขีดเมื่อเช้ามงกระสูบจุดเนาะ นี่ครับ โอ้โหปลากระสูบ เอามาถ่ายรูปกันครับ นี่ครับปลากระสูบครับแม่น้ำปิง โอ้นึกว่าจะไม่เจอเขาแล้วครับโอเคครับมา ปล่อยครับ โอ้ นี่ครับปลากระสูบตัวเล็กแต่ก็ถือว่าโอเคนะครับอ่ะมา เดี๋ยวให้มันพักน้ำก่อน เป็นกระสูบขีดนะครับ นี่ไปแล้วบ๊ายบายเอ้ยรอดเนี่ยนี่ครับผลงานของ พันไฮโดไลคัสนะครับอันนี้ของเบสนะครับ spinning ตอนนี้หมดแล้วนะครับเหลือแต่ของเบสใครสนใจก็รีบสั่งซื้อนะครับของจะหมดแล้วสาย PE 0.2 Preylab ครับแล้วก็นี่ครับ เบอร์0นะครับ X Snap ของ Preylab ครับ สั่งซื้อได้ที่เพจได้เลยครับ เดี๋ยวเราหาตัวต่อไปครับ ใช่ปะ เหมือนครูแหละครูก็เป็นบ่อย เชื่อเป็นเบสไง <laughs> เป็นบ่อยเฮ้ยเฮ้ยมองโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วเฮ้ยโดนแล้วโอ้ยเฮ้ย ไม่รู้แต่ลากไปแล้วเดี๋ยว ใหญ่ใหญ่เฮ้ยมองใหญ่ใหญ่ใหญ่อู้อู้เฮ้ยนี่ปิดเบรกแล้วมง ปิดเบรกแล้ว เอ้าเย้โอ้โคตรใหญ่เลย โอ้ ความภูมิใจของหมู่บ้านนี่โอ้ย นี่ครับ ปลากระสูบตัวที่สอง หลังจากที่มงเชือดไปเมื่อเช้าครับเอาคืน เฮ้ย เฮ้ยมงเลยมากปิดเบรกแล้วนะ ปิดเบรกแล้วอ่ะ นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวถ่ายรูปครับ นี่ครับปลากระสูบครับปรับผลงานของคันไฮโดไลคัสนะครับสาย PE 12 ของ Preylab นะครับแล้วก็นี่ครับกิฟสแนปนะครับของ Preylab เบอร์0นะครับ โอ้โหไอตัวนี้แรงดีครับลอกผมลั่นเลยผมปิดเบรกแล้วอะมันยังดึงออกอะโอ้โห นี่ครับถือเป็นโคกอี้ครับ ใหญ่ครับใหญ่ ปล่อย ปลาน้ำไหลเนี่ยต้องทำยังไงก็ได้นะครับให้มันอยู่ในน้ำไม่นานที่สุด นะครับไม่งั้นถ้าเราเอาขึ้นฝั่งนานเกินมันจะตายนะครับ ถ่ายปลาหน่อยถ่ายปลาหน่อย ถ่ายปลาหน่อยซูมปลาหน่อย นี่ครับปลากระสูบครับ ใหญ่นะครับเนี่ย ค่อยๆครับปล่อย โอเคไปครับไป ไปแล้วบ๊ายบายกระสูบโอ้โห หลังจากโดนจูมงเชือดไปเมื่อเช้าครับเอาคืนเนี่ย ไม่ยอมครับ2แต้มครับยังไงก็ไม่โดนเชือดแล้วผม2แต้มถือว่าผมชนะ เดี๋ยวกำเข้าตัวเองอะคอยดู <laughs> อ่ะโอเคครับไป ก็สำหรับวันนี้นะครับทุกคนต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับได้เวลากลับบ้านแล้ว ผลงานวันนี้ถือว่าเป็นอันที่น่าพอใจมากนะครับ จูมงก็เชือดผมก่อนนิ่มๆมาตอนเช้าตัวหนึ่งใหญ่ด้วย นะครับแล้วก็ผมก็ตีเสมอมา1ตัวประมาณสายๆแล้วก็เกือบประมาณ 10:30ก็ได้ตัวใหญ่โทฟี่ตัวหนึ่งแหม่ สุดจริงๆครับหลังจากที่ตามหากระสูบมาหลายเดือน ก็ สำหรับคลิปต่อไปเราจะไปตกปลาที่ไหนก็รอติดตามดูนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับรักตกปลาครับผม